สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ผมไม่ได้ทำข่าวให้ 2 วันนะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ วันนี้ภารกิจวันสุดท้ายนี่ก็รับสมัครเรียนม.1 ม.4 ก็เป็นวันสุดท้ายละนะครับ พอดีผมแวบมาจัดการเรื่องข่าวให้ก่อนนะครับ ข่าวใหญ่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเจดอนซานโชผมบอกได้เลยว่าซานโชมีทั้งด้านดีและด้านลบนะครับ วันนี้เอาด้านดีก่อนเนาะด้านดีก็คือเป็นนักเตะระดับโลก แต่ด้านลบคือพฤติกรรมนะครับ ก็วันนี้เนี่ยแกเรธ เซาเกตเนี่ยถึงขนาดออกมาเตือนเลยนะครับว่าในช่วงที่คุณอายุ 19เนี่ยมันมีช่วงเวลาที่ทำผิดได้ แต่ต้องปรับปรุงตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องใหญ่อีกเรื่องนึงนะครับก็คือการเข้ามาเกี่ยวข้องของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มีแผนอะไร เกี่ยวกับซานโช เดี๋ยวมีในรายละเอียดเลย ผมจัดข่าวแรกเลยนะ ผมเชื่อว่าดีลของซานโชกับแมนซิตี้ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของการซื้อกลับ มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวของ ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ย หลายสื่อในต่างประเทศนะครับ เชียร์มากเลยว่าถึงเวลาละ คุณต้องเติบโตละในฤดูกาลหน้า คุณจะต้องเล่นให้กับทีมใดทีมหนึ่ง ที่มันมีลุ้นนะครับ ก็ไม่แน่เนาะถ้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขึ้นมาล่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่นะครับ ก็ต้อง อีกหลาย ๆ อย่างที่แมนยูจะต้องปรับนะครับ แล้วก็เรื่องราวของอเล็กซิสนะครับ ยังไงก็กลับแมนยูนะครับ โซชาเตรียมแผนละว่าจะทำยังไงต่อ เดี๋ยวมีในรายละเอียดของข่าวนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับผมเปิดประเด็นด้วยเรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับ เรื่องราวของซานโชกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกับเงิน 115 ล้านปอนด์นะครับ เอาเรื่องของแมนยูที่เกี่ยวข้องกับซานโชก่อนคือแมนยูในฤดูกาลนี้ จะยังไม่ซื้อซานโชถึงแม้จะตกเป็นข่าวว่าจะเซ็นแต่แมนยูก็บอกว่ายังไม่เซ็นอะไรเงี้ยเขาอาจจะอุบอะไรไว้สักอย่างหนึ่งแต่ผมเชื่อว่านะครับ สิ่งสโมสรที่ทำจริงอะอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยดีลนี้น่ากลัวนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพร้อมที่จะทุ่มเงินเต็มนะครับ115 ล้านปอนด์ที่จะดึงซานโชกลับมาร่วมทัพซิตี้นะครับคือเป๊ปมองว่านะครับการได้ที่ลาฮิมสเตอร์ลิงเนี่ย ได้คู่หูอีกฝั่งหนึ่งอะ ลาฮีมกับซานโชโจมตีทางด้านข้าง มีกุลกับเดอะบรอยเนี่ยเป็น playmaker กับหน้าเป้า มันน่าจะลงตัวนะ นี่ผมยังไม่นึกเบรนโดซิบานะ ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แล้วก็การจากไปของดาบิดซิบาเนี่ยหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ ซานโชตอบโจทย์ได้เลย ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่ามิดฟิลด์ holding ball อย่าง โรดี้เนี่ยโอเคอยู่นะครับ เป๊ปเขาเตรียมมางานมานานแล้วล่ะนะครับ ทีนี้กลับมาที่ประเด็นของซานโชต่อนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับมันเป็นเงินที่สูงที่ดอร์ทมุนด์เนี่ย แมนยูเนี่ยเขารอ ฤดูกาลหน้า เพราะว่าอาจต่อรองราคาได้น้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเป๊ปจะทำยังไงกับดีลของซานโชนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังดูท่าทีในเรื่องของโทษแบนก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของกฎการเงินเนี่ยคือซิตี้จะขยับอะไรตอนนี้เนี่ยมันต้องรอให้ศาลเขาประกาศก่อนแล้วซึ่งจะเป็นวันพุธกลางเดือนกรกฎาคม นับจากอันนู้นนะมาประมาณ 5 สัปดาห์นะครับกลางเดือนกรกฎาคมเอาวันพุธนะครับนั่นแหละวันที่ประกาศโทษแบนของซิตี้นะครับเราจะได้ความชัดเจนในรอบนี้นี่แหละนะครับ ซึ่งในทางฝั่งแมนยูเนี่ย ถ้าแมนยูไม่ขยับดิวในตอนนี้นะก็จะเสียซานโชแน่นอน ถ้าสมมุตินะครับในกรณีที่โทษซิตี้ไม่โดนแบน เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อได้ เขาเสริมแหลกแน่นอนนะครับอันนี้มันมีดีลเรื่องของการซื้อกลับด้วยนะอันนี้แมนยู ต้องชั่งน้ำหนักดีนะ ถ้าไม่เซ็นฤดูกาลนี้นะซิตี้ตัดหน้าไปก็จบเหมือนกันชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวสำคัญของซานโชที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะดึงกลับนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิลิสกันนะครับวันนี้เรื่องของแจ็คเนี่ยเป็นประเด็นที่พูดถึงในอังกฤษเหมือนกันนะครับว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีทางเลือกเดียวคือเสนอเงิน75ล้านปอนด์ให้กับสโมสรแอสตันวิลล่านะครับสโมสรแอสตันวิลล่านะครับไม่รับข้อเสนอ60ล้านปอนด์ในการคุยกันครั้งแรก ตอนนี้ กลางที่สุดละ75ล้านปอนด์ที่แจ็คเนี่ยสามารถไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับคือตามรายงานจาก The Daily Star เนี่ย ในดีลของซานโชพักไว้1ปี ฉะนั้นแมนยูต้องเสริมดีลแรกๆก่อนอ่ะอันนี้นี่ผมเอาตามข่าวนะ จริงๆแมนยูอาจจะซื้อซานโชก่อนก็ได้ในอนาคตนี้แต่ว่าในสื่อในวันนี้เนี่ยถ้าจะเซ็นสัญญากับแจ็คกิลิสนะครับแอสตันวิลล่าต้องการเงิน75ล้านปอนด์ นี่คือประเด็นที่ชัดเจนที่สุดสำหรับเรื่องราวของแจ็คในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับรอดูได้เลยว่าแมนยูต้องขยับดีลแจ็คละเพราะว่าไม่ว่าแอสตันวิลล่าจะตกชั้นหรือจะอยู่พรีเมียร์ลีกต่อ ก็ต้องขายแจ็คกิลิส ชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของแจ็คนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ3ประสานแนวรุกทีมชาติอังกฤษนะครับวันนี้เนี่ยในสื่อต่างประเทศเนี่ยมีการพูดถึงนะครับว่ามาคัสแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงและก็แฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นนักเตะความหวังของทีมชาติอังกฤษนะครับแต่ทีนี้เนี่ยโฟกัสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ว่าแรดฟอร์ดเนี่ยกำลังเติบโตแล้วก็กำลังเป็นที่พึ่งให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับและสิ่งหนึ่งเนี่ยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยควรจะดึงมาก็คือดึงแฮร์รี่เคนนั่นเองหรือราฮีมเนี่ยน่าจะยากนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะไม่มีทางขายแน่แต่ในดีลของเคนเนี่ยเป็นไปได้อย่างน้อยนะครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแฮร์รี่เคนเนี่ย เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปลี่ยนไปทันทีเราคงไม่ต้องไปหา striker ไหนอีกแล้วนะครับก็คือเคนเนี่ยตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่แมนยูควรจะดึงแฮร์รี่เคนนะส่วนแรดฟอร์ด เชื่อว่านะครับใน 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นพัฒนาการของมาคัสแรดฟอร์ดว่าเป็นที่พึ่งและความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่เปลี่ยนเกมได้แต่สิ่งหนึ่งที่แมนยูจะต้องมีก็คือคนที่จะมาแทนแรดฟอร์ดเหมือนกันนะครับซึ่งยังไม่มีนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะทำในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซิสซานเชสก่อนนะครับแต่ก่อนดูอเล็กซิสซานเชสเนี่ยดูเรื่องราวเนี่ยผมขออนุญาตใช้ข้อมูลของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ ดูข้อมูลว่าค่าเหนื่อยของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นยังไงบ้างนะครับคือประเด็นค่าเหนื่อยเนี่ยมันไม่พูดไม่ได้นะเพราะว่าอเล็กซิสซานเชสไม่ได้เล่นให้กับแมนยูเลย แต่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดนี่คือประเด็นปัญหานะครับก็ถ้าเป็น DKR เนี่ย375นะครับต่อสัปดาห์นะครับดูไปตามตารางนะครับอเล็กซิสซานเชส loan คือให้ยืมนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นพอพ็อกปาอยู่ในคือตัวเลขนี้ไม่มีทางเป๊ะกับสัญญาแน่นอนเป็นการคาดการณ์ของสื่อนะครับก็พ็อกบา 209,000 อองโตนี่มาเซียล 205,000 แรดฟอร์ดน่าจะ 300,000 ละนะครับสัญญาฉบับใหม่นะครับอันนี้น่าจะเป็นการประมาณเอานะครับส่วนแฮร์รี่แม็กควาย189 189,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เอาตรงๆเลยเนาะค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูอยู่ในระดับ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างน้อยนะครับจนถึง 500,000 ปอนด์ 505,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คือของอเล็กซิส นี่แหละทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงมั่งคั่ง ผมเชื่อว่านะถ้าสามารถเคลียร์ค่าเหนื่อยเนี่ยเอานักเตะระดับโลกมาแต่ค่าเหนื่อยไม่ถึงแสนเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าระดับโลกอ่ะและค่าเหนื่อยแสนกว่าหมดนะแมนยูสุดยอด เพราะเขาจ่ายมีศักยภาพในการจ่ายเงินได้ทั้งหมดเลยครับก็นี่แหละคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับนี่คือสัญญาประมาณเอานะครับประมาณเอาแล้วก็ฟังหูไว้หูนะครับฟิลโจนดีกว่าลินการ์ด 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลินการ์ดเนี่ยเนี่ยเทพขนาดนี้นะครับ 75,000 เนี่ย นักเตะเก่งๆหลายๆคนของหลายๆสโมสรเนี่ยอยู่ในระดับ 2-3 หมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์แค่นั้นเองฉะนั้นค่าเหนื่อยต่ำสุดนะครับสกอตแม็กโทมิเน่ 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศมาเจาะประเด็นอเล็กซิสก่อนนะครับ ในสื่อวันนี้เนี่ยอเล็กซิสเนี่ยค่าเหนื่อยสูงสุดของแมนยูละ จะกลับมาอยู่กับแมนยูในฤดูกาลหน้าซึ่งโซชาเองเนี่ยก็เตรียมแท็กติกนะครับแท็กติกที่จะให้อเล็กซิสซานเชสเล่นในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางอื่นอ่ะ มันจะมีใครเอาอะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมสมัยอยู่อาร์เซนอลแล้วอเล็กซิสนะครับใครก็รู้นะครับแล้วก็ไม่มีสโมสรไหนนะครับอยากจะได้ตัวแบบเป็นทางการเอาตรงๆเนาะแม้กระทั่งอินเตอร์มิลานเหมือนกันนะครับฉะนั้นในฤดูกาลหน้าเราจะได้เห็นอเล็กซิสซานเชสที่โอลด์แทฟฟอร์ดแน่นอนนะครับซึ่งค่าเหนื่อยเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายเหมือนเดิม ชัดเจนตามนี้นะครับเรื่องราวของอเล็กซิสซานเชสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไคฮาเวิร์สกันนะครับประเด็นวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่90ล้านปอนด์เลยนะครับเมื่อวานนี้ผมได้นำเสนอในสรุปข่าวนะครับว่า สโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาจัดเต็มนะอยู่ใน rate 90ล้านปอนด์นะครับวันนี้นะครับสโมสรเชลซีเนี่ยจะเพิ่มข้อเสนอนะครับอีก15ล้านปอนด์ เชลซีนำเสนอนะครับ75ล้านปอนด์ไคฮาเวิร์สไปบวกอีก15ล้านปอนด์เป็น90ล้านปอนด์ตามที่สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้องการนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ขยับดีลไคฮาเวิร์สนะครับไม่รู้ว่ารออะไรอยู่นะครับแต่ว่า จริงๆอ่ะถ้าเชลซีมาถึงขนาดนี้นะครับ มันก็จะเหมือนดีลของทิโม เวอร์เนอร์ ดีลของฮาคิมซีเยกเนี่ยผมนี่ยกนิ้วโป้งให้เลยนะว่าเขานี่แจ่มจริงๆคุณเจรจาล่วงหน้าได้นี่แสดงว่าเงินเนี่ย สุดยอดนะครับก็หลังจากนี้นะครับเชลซียื่น90ล้านปอนด์เนี่ยแมนยูต้องแสดงท่าทีละ เอาหรือไม่เอาไคฮาเวิร์สเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเอาเชลซีเอา แล้วแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวทุกวันเอาหรือไม่เอานะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยถ้า90ล้านปอนด์ผมเชื่อว่าพับเก็บใส่กระเป๋าได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าการเซ็นสัญญากับมินามิโนะ 7.25 ล้านปอนด์เนี่ย ผมรู้แล้วว่ามันตอบโจทย์ได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องทุ่มคนที่แพง แต่ต้องทุ่มกับคนที่ใช่นี่นะครับคือสิ่งที่แมนยูจะต้องทำตอนนี้นะครับก็คิดว่าไคฮาเวิร์สใช่ก็ต้องทุ่มเงินชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของไคฮาเวิร์สนะครับ เรามาต่อกันที่ ผู้รักษาประตูตัวแทนของเคป้า ประเด็นนี้ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่า เรื่องราวของเคป้าเมื่อวานนี้สโมสรเชลซีเนี่ยมีความเคลื่อนไหวในดีลของเคป้า จะขายเคป้าจะเสริมเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ผู้รักษาประตูของเซาท์แฮมป์ตันนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าสโมสรเชลซีเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีวิลลี่คาบาเยโรอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ ยังไงอะคนที่จะมาแทนเพราะเขาอายุเยอะแล้วนะครับแต่ในทางกลับกันนะตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ในวันนี้นะครับว่า ในสื่อต่างประเทศเนี่ยทำการวิเคราะห์ไว้ว่ามีผู้รักษาประตูอยู่5คนที่จะมาเล่นให้กับเชลซีได้ในฤดูกาลหน้านะครับในกรณีที่เคป้าถูกขายนะครับ นักเตะคนที่1ที่เป็นเต็ง1ก็คือไรอันเฟรเซอร์นั่นเองไม่ใช่ไรอันเฟรเซอร์ขออภัยครับเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ขออภัยนะครับก็เป็นผู้รักษาประตูของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันที่มีความโดดเด่นตั้งแต่สมัยอยู่กับกลาสโกเซลติกแล้วเซาท์แฮมป์ตันดึงมานะครับการป้องกัน1ต่อ1เนี่ย เฟรเซอร์ฟอสเตอร์เนี่ย ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณเลยแล้วก็เราจะเห็นได้จากเกมทีมชาติ นี่แหละคือเกมใหญ่ๆอ่ะโชว์ฟอร์มได้เนี่ยนี่แหละนักเตะระดับโลก เนี่ยคือประมาณนี้นะครับในส่วนของฟุตบอลอินไซเดอร์นำเสนอว่าเฟรเซอร์เนี่ยคือเบอร์1ส่วนเบอร์2อังเดรโอราน่านะครับของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนักเตะคนผู้รักษาประตูคนนี้นี่ ยังไงเนี่ยเขาย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแน่นอนนะครับซึ่งมีเป้าหมายปลายทางอยู่ที่บาร์เซโลนาด้วยเช่นกันนะครับแต่เชื่อว่า เชลซีมีโอกาสนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนี่แหละนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูคนที่3นะครับก็คือ เปาโลเปสนะครับเปาโลเปสเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูของสโมสรโรม่านะครับจริงๆอ่ะ ตามรายงานจากเดลี่เมลเนี่ย ผู้รักษาประตูคนนี้เนี่ยหลังจากที่อาริซอนย้ายเนี่ยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมมากนะครับก็แต่ผมคิดว่าเชลซีคงจะไม่เซ็นนะเพราะว่าไม่น่าอยู่ในเรดาร์ของ ตัวของ ใครนะ <laughs> แฟรงค์แลมพาร์ดต้องคุณนึกโค้ชนี่นานจังเลยนะครับก็คนต่อไปก็คือดีนเฮนเดอร์สันอันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ต้องปรับตัวเลยนะถ้าเชลซีได้เนี่ยโหหนึบแน่นอน แต่แมนยูคงจะไม่ยอม DKR 29 ย่าง 30 คือฤดูกาลหน้าเนี่ยถ้าแมนยูจะทำอะไรเนี่ย ก็ต้องเลือกแล้วล่ะ เป็นอายุที่ DKR เนี่ยจะต้อง อาจจะเป็นตัวจริงบ้างนะครับแต่ว่าก็ให้ดูกาลุจิบุฟฟอนน่ะคือเป็นเพชรที่ไหนอะอยู่ที่ไหนมันก็เป็นเพชรเอาสั้นๆง่ายๆเนาะสำหรับ DKR นะครับส่วนในดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยถ้าต้องการให้คือเขาว่าต้องการลงสนามอย่างเป็นทางการนะเพราะมันมีผลดีกับทีมชาติอังกฤษนะครับ ถ้าจะไปอยู่กับสโมสรที่ให้ลงเล่นสม่ำเสมอก็ควรจะเป็นสโมสรที่ได้เล่นบอลยุโรปด้วยมันจะได้พัฒนากว่าเดิมนะครับก็คนที่4นะส่วนคนสุดท้ายเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูของสโมสรเอซีมิลานก็คือการุจิดอนนาลุมมานะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูฝีมือดีจริงๆนะครับก็เอซีมิลานเนี่ยไม่มีทางเลือกหรอกถ้าเชลซีจะเซ็นเพราะว่าใจของดอนนารุมมาเคยเชื่อมโยงมาถึงพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับก็นี่คือ5ผู้รักษาประตูที่ สโมสรเชลซีเนี่ยจะดึงมีหนึ่งในนั้นมีดีนเฮนเดอร์สันของ Manchester United ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริส สมอลลิงกันนะครับคริส สมอลลิงนี่เป็นข่าวใหญ่ใน อิตาลีเลยวันนี้นะครับไม่ได้เป็นที่ตัวของคริสนะ แต่เป็นคนที่จะดึงคริสมา ประธานสโมสรโรม่านะครับแล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬานะครับวันนี้นะครับจานลูก้าพาราติซี่ อนาคตไม่สดใส เพราะว่ากำลังจะโดนขับออกจากสโมสรครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้จริงๆนะตามรายงานจากฟุตบอลอิตาเลียนะครับว่าบอร์ดบริหารของโรม่ากำลังจะถูก ไล่ออกยกชุดเลย เนี่ยประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นะและทีนี้เนี่ยปัญหาคือนักเตะเคว้งแน่นอนคือผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาเนี่ยเคยวางแผนคือคนสำคัญนะเป็นคนสำคัญที่แมนยูยังไม่มีด้วย ถ้ามีเขาจะกำหนดทิศทางของสโมสรแบบชัดเจนเลยว่าเป้าหมายปีนี้คืออะไร คือมันโค้ชก็ทำหน้าที่ของโค้ชไปส่วนคนที่วางเป้าหมายกับการเสริมทัพเนี่ยก็ต้องเลือกนะครับก็ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับพาราติซี่พร้อมผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาตัวเขาเองเนี่ย แล้วก็ประธานสโมสรกำลังจะถูกไล่ออก มันมีบอร์ดที่คุมอยู่นิดนึงนะ น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของการเมืองในอิตาลีนั่นเองนะครับผมย้ำชัดๆเลยว่าการเมืองในอิตาลี มีผลต่อสโมสรฟุตบอลมากๆชัดเจนตามนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันครับว่าสมอลลิงกับมาเฮลิกมาคิตยาเนี่ยจะได้ไปอยู่โรม่าหรือเปล่าถ้าผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาคนนี้โดนไล่ออกนะครับ อนาคตกับสโมสรอย่างเดียวชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของกาเลตเซาเกตนะครับวันนี้ผมเจาะรายละเอียดเชิงลึกให้หมดทุกเรื่องนะครับเพราะว่าเตรียมข่าวมาให้แบบจัดเต็มผมหายไป2วันเนาะ เรื่องราวของเซาเกตในวันนี้นะครับพูดถึงซานโชตรงๆเลย ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะครับแต่ว่าซานโชต้องปรับนิสัย การทำผิดกฎครั้งล่าสุดนะครับที่ดอร์ทมุนด์ปรับซานโชไป 10,000 ยูโรอ่ะ ผิดจริง 1. เรื่องของการระบาดของไวรัสโคโรนาคือมาตรการระดับชาติซานโชไปตัดผมครับ เขาไม่ให้ตัดผมเลย เขาไม่ให้เข้าร้านตัดผมและช่างตัดผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดผมซานโชด้วยแต่ซานโชตัดผมมา โดนไป 10,000 ปอนด์สโมสรปรับไปแล้วนะครับส่วนเรื่องที่2เรื่องของการนอนหลับในห้องที่เขาแบบกำลังติวอยู่อ่ะ ซานโชทำประจำเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันเป็นนิสัยของซานโชด้วย คือดื้อเอาตรงๆเนาะ เนี่ยครับทีนี้ผมมาโฟกัสสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้นะครับทีละข้อ เซาเกตบอกเลยนะครับว่า เขายังเด็กมากนะครับสำหรับซานโชเขาไม่ได้รับการตัดสินใจที่ดีทุกครั้งหรอกผมคิดว่าบางครั้งเองเนี่ยซานโชต้องดูแลตัวเองให้มากกว่านี้และบางทีเองเนี่ยอย่าให้ใครถ่ายรูปของเราถ้าเราไม่อนุญาต และบางทีตำแหน่งที่เราถ่ายรูปก็ไม่ควรที่จะไปถ่ายในที่ที่เป็นส่วนตัวของเราคือซานโชเนี่ยคือเป็นความเป็นเด็กนะครับซึ่งผมทุกคนเคยเป็นเด็กอะ่ะมันมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วนะครับ ไอความที่ซานโชจะต้องเติบโตขึ้นกว่าเดิมเนี่ยและเป็นนักเตะที่เป็นความหวังของทีมเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยเชื่อว่าซานโชจะต้องแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองก่อนถ้าจะพัฒนาไปในทางที่ดีเนี่ยซานโชต้องทำอย่างนี้นะครับก็เป็นความเห็นของกาเรตเซาเกตนะครับเซาเกตมองว่านะครับหลังจากนี้เนี่ยเกมระดับทีมชาติเกมระดับใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นบทพิสูจน์ของนักเตะ ระดับโลกเหมือนกันว่าจะปรับตัวในสนามนอกสนามก็ต้องดีด้วยเช่นกันชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือข้อคิดของเซาเกตที่มอบให้กับซานโชนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันที่ผมพูดไปเยอะแล้วนะผมจะไม่พูดละวันนี้พูดเรื่องสัญญาของ นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นข่าวดีเนาะ แองเกลโกเมสนะครับดูเหมือนว่านะครับกำลังจะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนะครับโดยจะรับค่าเหนื่อยมูลค่า 25,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าการพูดคุยของโซชากับแองเกลโกเมส happy แค่นี้แหละคำว่า happy นี่คือทุกอย่างละนะครับก็รอเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแบบ official นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่กันบ้างนะครับในสื่อต่างประเทศนี่เขานับถอยหลังเลยอ่ะเอ้ยมาแล้วพรีเมียร์ลีก17นี้วันนี้15อีก2วันนะครับคือพูดถึงเกมวันศุกร์เลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปเยือนสเปอร์ทีนี้เนี่ยสเปอร์อุ่นเครื่องในบ้านนะครับแพ้นะครับแพ้นอริชซิตี้แมนยูเนี่ยก็ตามข่าวที่เราทราบกัน session แรกแพ้ 2-1 session 2แก้ตัวชนะ 3-1 ทีนี้เนี่ยไอประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่สกอร์หรอกครับมันอยู่ที่ฟอร์ม ในสื่อต่างประเทศนะครับเขาพูดทำนองว่ามูรินโญ่เนี่ยข่มโซชาเลย ว่าเกมในบ้านของสเปอร์โหดนะอะไรประมาณนี้ โหดแต่ อุ่นเครื่องล่าสุดเนี่ยปัญหาเพียบเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันนะการซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแต่คำว่าฟิต ก็ลองดูเอากันได้นะว่า เกมในบ้านที่ยอดเยี่ยมของสเปอร์เนี่ยเจอกับแมนยูฟิตเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนนะครับในสื่อต่างประเทศ พูดไว้เนาะผมเอาตามนี้นะ พูดไว้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จุดจุดจุดผมให้เติมเอง ผมไม่ เพราะว่าผมก็มีแฟนสเปอร์อยู่เนาะผมก็เข้าใจว่าแฟนสเปอร์ก็จะ แฟนแมนยูก็จะผมพูดกลางๆเลยว่าเนี่ย คู่นี้สนุก คู่นี้สนุกและเชื่อว่าจะเป็นจุดที่ชี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดีพอสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหรือไม่นะครับก็มันเป็นเรื่องของการข่มกันระหว่างโค้ชอย่างมูรินโญ่กับโซชาแต่ผมเชื่อว่าถ้ามูรินโญ่แพ้นะ <laughs> ตำแหน่งนอกจากจะสะเทือนแล้วเนี่ย ศักดิ์ศรีที่เคยค้ำคอว่าเหนือโซชาเนี่ย เลิกคุยได้เลยชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของการเปรียบเทียบเรื่องของโค้ชในสื่อต่างประเทศนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับวันนี้ข่าวแมนยูผมบอกแล้วนะดูให้จบเพราะ มันจัดเต็มจริงๆนะครับเรื่องราวของเฟอร์รัน ทอเรสนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจเนี่ยอยู่ใน rate 80 ล้านยูโรทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูนะครับมีโอกาสเซ็นได้ทั้ง2สโมสรตามรายงานจากดอบาลอนนะครับว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ย เขาเรียกว่าไงอะ ชัดเจนกับฟลอเรนทอเรสมากเลยผมไม่สามารถพูดได้ว่า จะยื่นหรือไม่ยื่นแต่ rate ยื่นต้องอยู่80ล้านยูโรพูดได้แค่นี้นะครับส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองมีดีลของเขาอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ย ถามว่าเป็นข่าวเชื่อมโยงกับฟลอเรนทอเรสไหมเป็น แต่มีดีลของตัวเองอยู่แล้วชัดเจนตามนี้นะครับฉะนั้นโอกาสที่ฟลอเรนทอเรสจะมาอยู่กับแมนยูเนี่ยน่าจะยากหน่อยนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นภาพเกมที่เจอกับเวสต์บอมนะครับก็ในเกมนั้นเนี่ยเราจะเห็นฟอร์มของบูโน่ฟอร์มของแรดฟอร์ดนะครับผมแปะ Twitter สั้นๆไว้เนาะแล้วคลิกเข้าไปดูนะครับเราจะเห็นการที่แรดฟอร์ดพลิกตัว เขาเรียกเอาตรงๆเลยนะความมั่นใจ และไม่เจ็บ ความฟิตมาหมดเลยนะครับนี่แหละสิ่งที่สเปอร์กำลังจะเจอนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับพ็อกบาขนาดไหนถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นทีมแบบไม่เป็นทางการแต่มันก็เป็นจุดที่ยอดเยี่ยมของแมนยูเหมือนกันนะครับก็เอามาฝากสั้นๆตามนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับข่าวทั้งหมดนะครับภาคเช้าของสโมสร Manchester United นะครับแบบเจาะลึกและละเอียดนะครับใช้เวลาเยอะแต่จบนะครับก็อยากให้ทุกท่านดูให้จบนะครับผมหายไป2วันเนี่ยผมก็อยากกลับมาทำข่าวแบบเต็มๆนะครับวันนี้ได้เลิกเอาใช้แล้วนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าดีลของ Manchester United ดีลไหนจะสำเร็จก่อนนะครับแฟนแมนยูถาม ในบอร์ดอ่ะคืออยากจะถามอะไรก็ถามมาเลยนะครับในนั้นนะเดี๋ยวผมจะมาตอบในสื่อแล้วกันพอดีผมดูทุกอันนะครับผมกดหัวใจให้หมดแล้วก็จะมาตอบให้ในคลิปอย่างนี้แล้วกันนะครับวันนี้สรุปข่าวสโมสร Manchester United ก็จบกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ True Vision นะครับสดที่นี่ที่เดียว True Vision นะครับสนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุนประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ